3
ใช่34มี3กับ 4
แล้วก็อะไร
34 3 3 3 34
34 14มีแบบไหนมั่ง
3 3กับ4
4อยู่ข้างหน้าใช่ไหม
3 4อยู่ข้างหลัง
4คนยากเลย
ไว้3ก่อนค่ะลูก3อยู่ข้างหน้า
ไม่เป็นไร
ค่ะ อันนี้เขียนเองนะคะ เลข1นะคะ ขอดูหน่อยค่ะ เดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนแม่ขอถ่ายคลิปนิดนึง ให้พ่ออ้อนแม่ปอยดู แม่ปอยพ่ออ้อนดูนะคะ
เพิ่มพลังแป๊บนะคะ
นาง นั่งเขียนคนเดียวนะ เลข1เลข 2 ค่ะค่ะ
เพิ่มพลังแป๊บ
4 5 6 7 8 9 10โอ้โห มาถึงเขียนถูกหมดเลยนะ27 28 29 30 31 31ต่อไปมา32 33 34แล้วค่ะ34แล้วต้อง35ด้วยนะคะ ลูกเพิ่มพลังอีกละโอ้ดูสิ แม่ปอยพ่ออ้อนนางเขียนของนางเองนะไม่มีใครบอกเลยอ่ะต่อไปตรงนี้
ก็เราขอดูตรงนี้
จาก 34 3 34ต้อง35อีกอ้าว เขียนอีกไหมคะ35มี3กับ5
มี3กับ5 5อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหน้า
อ๋อ3อยู่ข้างหน้าค่ะ
3 อยู่ข้างหน้า
5 อยู่ข้างหลัง 3อยู่ข้างหน้า เลข5อยู่ข้างหลัง เลข5ค่ะอุ้ยเจ๋งเลย36เลข3อยู่ข้างหน้าเลข6อยู่ข้างหลัง
เลข6แบบไหนอ่ะ
3อยู่ข้างหน้า 3อยู่ข้างหน้า
เลข6แบบไหนอ่ะ
3 เลข6มีหัวขีดลงไปแล้วมีหัวนี่ไง
เลข6
นี่ไง
เลข6 แบบนี้เหรอ
นี่ไง ใช่ค่ะ เลข6ค่ะ เฮ้ยเยี่ยมเลย
เหมือนกัน
ค่ะลูก เก่งจังเลย
แม่ยาย